ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามจากทางบ้านมานะคะ ว่าเราจะกินวิตามินอะไรดีถ้าลูกไม่ยอมกินข้าวนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเวลาเด็กไม่ทานข้าวนี่เป็นอะไรที่ปวดหัวสำหรับผู้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเขาก็จะลดนะคะ ไม่ค่อยขึ้น แล้วก็ตัวส่วนสูงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้พ่อแม่หลายคนกังวลนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินนะคะ ตัวหนึ่งที่สำคัญนะที่ทำให้ลูกเนี่ยอยากอาหารขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งเป็นวิตามินที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือไลซีนนั่นเองนะคะ วิตามินไลซีนเนี่ยจริงๆมันมีงานศึกษาว่าถ้าเกิดขาดวิตามินตัวนี้มันจะทำให้เด็กไม่ค่อยกินข้าวนะคะ เขาก็เลยเอามาเติมในวิตามินเสริมในให้เด็กนั่นเอง ซึ่งเด็กเนี่ยจริงๆมันมีหลายวัยนะคะ วัยที่กินเม็ดได้แล้ว หรือวัยที่ยังกินเม็ดไม่ได้นะคะ วันนี้ตาจะมาพูดถึงเด็กที่ยังไม่ค่อยชอบยาเม็ดนะคะ ก็เป็นกลุ่มยาน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกอีกด้วยนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะทำให้เด็กเพิ่มความอยากอาหารได้มากนะคะ ส่วนอีกทริคนึงที่ตาแนะนำนะ พยายามให้เด็กเล่นกิจกรรมเยอะๆนะคะ แล้วเวลากินข้าวเนี่ย เด็กจะได้ทานข้าวได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าวิตามินที่มีไลซีนนะคะ จะมีแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้ตาให้แนะนำวิธีการสังเกตนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีคำว่าไลซีนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะสังเกตว่าจะมีคำว่าไลซีนนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เซเว่นซี จริงๆมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีไลซีนนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวพวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มยาน้ำนะคะ นอกจากมีไลซีนแล้วเนี่ยยังมีกลุ่มวิตามินรวมนะคะ ซึ่งช่วยทดแทนในส่วนของพวก วิตามินที่อยู่ในผักผลไม้หรือว่าในเนื้อสัตว์นะคะ เพราะบางคนเนี่ยไม่ยอมกินก็ไม่ค่อยกินจริงๆ หรือกินแต่ข้าวเหนียวกินแต่แป้งนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้แร่ธาตุตัวอื่นได้แต่คาร์โบไฮเดรตนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันมีวิตามินอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะคือคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเยลลี่นะคะ เยลลี่รูปแบบเป็นซองแบบนี้นะคะอ่า ซึ่งตัวนี้ฉีกกินนะคะ รสชาติอร่อยเป็นรุ่นรสองุ่นนะคะ เด็กๆชอบอยู่นะคะ ตัวนี้สังเกตว่าเขาก็จะมีเขียนคำว่าไลซีนเข้ามานะคะ ซึ่งวิตามินกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มไลซีนเนี่ยเป็นเป็นวิตามินที่จำเป็นสำหรับเด็กที่อยากเพิ่มความอยากอาหารนะคะ จริงๆก็จะมีกลุ่มวิตามินอื่นนะคะ เช่นธาตุเหล็กนะคะ หรือว่าวิตามินรวมสูตรอื่นนะคะ ซึ่งวิตามินรวมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีค่อนข้างเยอะละ แต่ว่าธาตุเหล็กเนี่ยก็จะมีบางแบรนด์ที่ทำนะคะ อย่างสูตรนี้ก็จะมีธาตุเหล็กใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่มีเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ถือว่ามี แล้วก็มีวิตามิน บี นะคะ ใส่เข้าไปด้วยนะคะ ก็สามารถดูได้นะว่าเอ่อเราอยากให้เด็กเนี่ยเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอย่างเรื่องของความอยากอาหารเนี่ยก็จะทำให้เด็กกินข้าวได้ดีขึ้น แล้วก็ไปทดแทนวิตามินบางตัวที่เด็กไม่กินข้าวนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ ที่ร้านอาจจะวิตามินเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สามารถทำมาได้ทางร้านก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตัวไหนเป็นแบบไหนนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ